พระประแดง
ตัวนี้ครับไม่ได้ง่ายง่าย มีเหนื่อยมีเหนื่อย
สวาย ไอ้สวายครับ
มีเหนื่อย
ถ่ายไปในน้ำหน่อยครับโอ้ในน้ำหน่อยครับ ขอดูน้ำหน่อย
ยังไม่เห็นตัวนะครับ
เสาอ่ะ
เฮ้ยพี่โอยกคันหนีดิ
โอ้ถ่ายในน้ำหน่อยโอ้
แค่พายน้ำเป็นไงรู้เรื่อง
บอกเกมบอกเกม
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอาครับพวกผม
เล็กๆเราปล่อยนะครับเล่นแต่ปลาไซส์
โอ้ถ่ายน้ำหน่อย มาแล้วครับ
ยังเงียบอยู่ครับไปไหนแล้ว
เหยื่อพวกผมแน่นอน
ของก็ดีจริง
ออกนอกไปออกนอกไปเออ
เป็นว่าเราจับโอ้ย
ๆมาแล้วตัวมาแล้ว
ผมไม่น่าเชื่อครับมาได้แบบ
ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสี่โล
มาแต่กี่โมงเนี่ย
โยนปุ๊บแดกปั๊บ
โอ้โหแน่นอน
ยากยาก
ไม้เดียวบอกไปดิไม้เดียว
หมายเดียวครับแล้วก็เงียบ
มันเหยื่อผมครับมันเหยื่อผม
เหยื่อนะช้าจ่ายของเหยื่อหน่อยของเหยื่อหน่อยอ่ะ
เหยื่อผมครับ ครับมา เหยื่อผมครับ เอาไปถ่ายคันด้วยทันงงอยู่
ไม่รู้ว่าคนกับปลาใครจะหมดก่อนกันนะ
ไม่หมดล้อกูหน้าแดงแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าคนกับปลาใครจะหมดก่อนกัน
โอ้ต้อง ดูครับมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้
โอ้ยเอ็นผมใหญ่ไม่เป็นไร
หลีดล่างเท่าไหร่เนี่ย
หลีดล่างสีเขียวไม่ใช่เหรอนะช้าง
ปอน
เขียว
สามสิบ
เบ็ดเบอร์อะไรเบ็ดเบอร์อะไร
เรื่อยๆเลยไม่ต้องรีบ
เบ็ดเบอร์อะไร
เอ็นใหญ่อยู่
เบ็ดเบอร์อะไรครับ
เบ็ดเล็กครับ
เป็นเลยครับ
ติดสองติดสองเป็น
ไม่มันติดเงี้ยงไม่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 สนใจแต่ปาก
สองครับลูกหลานชาทิต
แล้วต่องเกี่ยวอะไรเนี่ย
มาช่วยครับ
เบ็ดยังไม่ประกอบเลยต่องเกี่ยวอะไรเนี่ย
นี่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 
เห็นตัวยังเห็นตัวยังขาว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 
นี่นี่
ปิดปากด้วย
โอ้โห เกินเกินบางเกินแล้ว
ติดเงี้ยเลยบกลงยากเลย
นี่ครับตัวแรกไม่น่าเชื่อ
ถ่ายไม่ได้โอ
ถ่ายอยู่ ไอ้นั่นไม่มีอ่ะสวิงอ่ะ
ถูกนะถ้าไอ้นั่นป้าให้ลงสวมปล่อยไปเลย
สวิง
ดูวิธีการครอบสะบกนะ
ให้ลงหัวทีเดียวเลยให้ลงหัวทีเดียวเลย
โอ้โชว์ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง
เอา
ยูทูบ ให้
ยัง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 
หย่อนลงไปหย่อนลงไปหย่อนลงไป
เงี้ยงเดียวอยู่ อยู่แล้วเงี้ยงเดียวเอ้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
ยังไม่อยู่ไม่อยู่
เป็นเป็นลงไปติดเบ็ดเลย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาติดเบ็ดไม่ติดเบ็ด ไม่ติดเบ็ด
ยัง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 
ลงไปติดเบ็ด
สวิงโอ้โหสวิงไม่อยู่
ไม่มันลงไปติดเบ็ดเลย ทำมันก็ลากไปนู่นเลย
ยัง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 
ยังยัง
ยัง
บางทูไว้เลย
เอาเอา
เอานะ ปุ๊บ
ชูแล้วไง
มันเข้าอันเดียวเดี๋ยว
ดูเยอะไปนู่นแล้ว
ดูมือสะบกก่อนดูมือสะบก
เฮ้ยเบนหลุดไม่เป็นไรเออ
เอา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 โอเค
เรียบร้อย
โอเคลอยสวย
ของผมครับเหยื่อผมนะครับ เอาถ่ายรูปไปเร็วถ่ายรูปเลยห้าโลฝ่าตัวนี้
ลากไปลากไปลากไป
อ่าลากไปเช็คอ้าวถ่ายรูปหน่อยครับ
เฮ้ยเอาออกจากสะบกก่อน
จับจับจับถ่าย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 ตรงออนไลน์ออนไลน์ ออนไลน์ทั่วออนไลน์ทั่ว
นี่ครับคน เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยดิโอ้
เหนื่อยไหม
ไม่เลยไม่กลัวใครตกน้ำขึ้นมาก่อนถอดรองเท้าเลยถอด
อ่า